สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านที่น่ารักที่เป็นสมาชิกของ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาดนะครับ วันนี้นะครับในส่วนของสกรอำเภอยางตลาดของเรานะครับ มีกิจกรรมดีๆ มาร่วมประชาสัมพันธ์นะครับ โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสารวดีอ่อนสำอาง และคุณครูพี่เกื้อนะครับ
ค่ะ
ท่านจะมาร่วมนะครับในเรื่องของการสาธิตนะครับในวันสำคัญวันสำคัญที่จะกล่าวถึงนี้คือวัน
ลอยกระทง
นะครับสำหรับค่ำคืนนี้มีกิจกรรมดีๆงานกิจกรรมวันลอยกระทงแน่นอนถ้าพูดถึงงานลอยกระทง เราจะต้องมี
กระ
กระท
ท
งนะครับฉะนั้นแล้ว
งหลงทางไม่
ไม่หลงทาง
ไม่หลงไม่หลง
หลงทางนะคะ
แน่นอนครับกระทงที่เราจะทำขึ้นในวันนี้นะครับ
เราใช้
มีรูปแบบที่พิเศษหน่อยนะครับถ้าเป็นปกติกระทงก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับคุณพี่ครับอย่างนี้กระทงเดิมก็คือจะมี
ค่ะค่ะ
กระทงต้นกล้วย
ท่อน กระทงต้นกล้วยนะครับ
ต้นกล้วยกล้วย
ปีนี้ครับปีนี้มีนโยบายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านมีแนวนโยบายว่าจะทำเป็นกระทง
สวย
สวยมือนะครับ
สวยมืออ๋อ
สวย
อ๋อเขา
เห็นอยู่
มือ
จะสวย
ใบเบลอเลย
ค่ะ
ได้ครับ
สวยมืออ๋อ
อ่าซึ่งซึ่งกระทงตัว
นี่เหรอคะ
เป็นรูปทรงนี้เนาะ
นี้นะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งกระทงตัวนี้
อ๋อนี่สวย
จะเป็นความเชื่อทางภาคอีสานเราคือการทำกระทงสะเดาะเคราะห์ต่อโชคชะตา
อ่า สะเดาะเคราะห์ใช
โอ่
ทีนี้
้
เราก็เลยนำเอาความเชื่อในตัวนี้เข้ามา
มาผนวกกัน
กับชาย
อ่าให้มันเป็นรูปแบบที่ทั้งบูชาขอขมาเจ้าพ่อแม่คงคาทั้ง
ค่ะ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาด้วย
เป็นการสะเดาะเคราะห์เพื่อให้เราต่อดวงชะตาให้เราอ่าได้มีอะไรล่ะมีขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป
จ้ะ
ขยายความคำว่าสวยครับคำว่าสวยครับท่านผอครับ
ค่ะ
สวยในภาษาอีสาน
คำว่าสวยในภาษาอีสานคืออะไรครับเคยได้ยินไหมครับคนอีสานบอกว่าตื่นขึ้นลูกลาเออตื่นขึ้นไปสวยนาสวยตาไปล่างนา
ทาง
หลัก
ล่างตา
ความความสะอาดความ
หนาตาช่วย ช่วยช่วยหนาช่วยตา
ลบลบความอะไรความ
สะอาดสะอาดและการขจัดความ
เอาเอาสิ่งโสโครกออกจากร่างกายโอเค
อ่าเอาสิ่งโสโครกออกจากร่างกายความ
กระทงสวยมือก็คือการปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีออกไป
อะไร สิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกาย
และเป็นการขอขมาพระแม่คงคาไปในตัวด้วยนี่คือที่ไปที่มาของกระทงสวยมือของปีนี้นะครับ